จะเป็นการตลาดออนไลน์นะครับสักประมาณ 90% นะครับที่เหลือก็จะเป็นลูกค้ามารับหน้าฟาร์มครับผมก็จะโทรมาแจ้งก่อนล่วงหน้าประมาณ 1-2 วันไงครับผมช่องทางนะครับของผมก็จะมีทางเพจ Facebook นะครับผมหญ้าหวานอิสราเอลเชียงใหม่สงวนฟาร์มนะครับผมแล้วก็จะมีทาง Shopee Lazada รายได้เฉลี่ยต่อรอบนะครับผมก็จะมี เป็นของท่อนพันธุ์นะครับแล้วก็ยอดหญ้านะครับท่อนพันธุ์จะจำหน่ายอยู่ที่ท่อนละ50สตางค์นะครับแต่ก็มีค่าส่งนะครับตามน้ำหนักตามระยะทางของคุณลูกค้านะครับแล้วก็จะมียอดใบหญ้านะครับยอดใบหญ้าเนี่ยก็คือจะขายกิโลละ4บาทคัดยอดอย่างเดียวนะครับรายได้เฉลี่ยต่อรอบของผมก็คือ รอบละประมาณ 100,000 บาทนะครับของผมจะมีอยู่ประมาณ1ไร่กว่าๆนะครับปีหนึ่งจะตัดอยู่2รอบนะครับปีละประมาณ 200,000 บาทนะครับซึ่งตอนนี้ก็การผลิตท่อนพันธุ์การตัดส่งท่อนพันธุ์ตัวนี้ไม่เพียงพอเลยครับก็คือต้องมีลูกฟาร์มตัด